กูเอามันชัดเจนแน่นอนมันจะต้องอยู่ในกรอบ ไปใส่ก็ไม่ได้หนีเที่ยวก็ไม่ได้กูบ่ยอม
มาเที่ยวมาเต้นเดี๋ยวลืมไรโลกไม่มีคิดได้ดีดิลืมได้ไหมอ่ะไม่ได้ลืม ลืมน้องชาติเต
ไอ้ลำเต้ย มึงจะสโลหาพ่อมึงเหรอ
อยากบอกหากว่าคอยหาเจ้าคงบอกมีโอกาสเมาในยามเช้า
บักฮามึงเอ้ยเสียงคือเป็ดเซิงกันป้าป้า
พี่ดอกผักบุ้งควักมาบอกว่าถ้าพี่ได้เข็มมาจากกรุงเทพ
กระเถิบกันเข้ามาเลยครับมาที่นั่งกันนะครับ
แต่งงานด้วย
ขนมปังอ่ะต้องทาไส้สังขยาแต่ถ้าเขาอยากกินการดาเขาต้องทาไส้ไหนล่ะ
กันดาไหน
มีอะไรจังไหนครับนี่งานเต็มตารางอยู่เนี่ยวันที่หนึ่งฟังเทศวันที่สองใส่ปุ๋ยยางวันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดวันที่สามสิบเอ็ด ขโมยทุเรียน
โอ้ยยกหนุ่ยไอ้ไก่ไม่ได้
มันพันพื้นที่กูจะยกให้ไม่ได้
แต่ตันจอบตันกาวเองตา
มันว่าให้พอเอากับมึง
ก็เขาอยากหาตังค์ช่วยพ่อให้มากกว่านี้ขายผักบุ้งก็ได้วันไม่เท่าไร
สามเดือนถ้าไม่ดังนะว่าให้พวกลือนะไปอมขี้หมาแล้วมาพ่งใส่หน้าว่าได้เลย
แม่เดียวกันใช่ไหม
นี่มึงเก่งเหรอเยอะเยอะ
บางทีอาจจะเป็นบุพเพสันนิวาสก็ได้
แล้วแขวนมาเยอะแยะไหมเนี่ยเต็มหมดแล้วเนี่ยพระนั่นน่ะ
พระยอดธง
เหรอ
วันก้อนนะความตายเม็ดทางรถเลยรถคนเดียว
ไม่ได้ไปใช่ไหมไอ้คนนั้นน่ะ
องค์นี้
อืม
อันนี้เป็นพระกันมา
กันหมาถาม ใช่ป่ะ
นี่เพิ่งย้ายมา
เพิ่งย้ายมาอยู่เนี่ย
เมียมึงรู้ไหมว่ามึงมีเมียน้อยกันนี่แล้ว
มันแค่แค่ราคานิดๆหน่อยๆ
ย้าย
เสนอภาพยนตร์ตัวอย่างบางตอนนะครับภาพยนตร์ในสังกัดเรา
ไว้คุ้มกันมึง
ไอเอสภาพยนตร์นะครับ ภาพยนตร์แนวสนุกอีกสักเรื่องนึงนะ ตัวอย่างที่เราฉายนี้เดือนมีนานี่รับงานได้เลยนะครับ
แขกผู้มีเกียรติ
ภาพยนตร์ไทยที่ทำรายได้สูงสุดนะในรอบปี นี่คือตัวอย่างอีเรียมซิ่งฮะ
แย่ละท่าทางฝนกำลังจะตก ถ้าสาวพรหมจรรย์ปักตะไคร้กลับหัว ฝนมันจะหยุดตก
ใช่ เอ็งต้องปักตะไคร้
กราบขอบพระคุณไปยังท่านเจ้าภาพนะครับที่ความไว้วางใจได้ใช้ผลงานจากเรามาสมโภชงานคืนนี้ ขอบพระคุณไปยังคุณพี่สุนทรพันน้อย
อะไรของมึงเนี่ย
คุณจารุวัฒน์ยาหอม
มาแล้วใช่ไหมเนี่ย
คุณณรงค์อุดมทวี คุณเชิดศักดิ์อุดมทวี คุณไพโรจน์อุดมทวี และพี่ยอดยาหอมครับรวมทั้งน้องไข่มุกน้องไอซ์ และก็คณะญาติพี่น้องบุตรหลานนะครับอีกหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามครับ
เสือซานหลบไป
ขอบกราบขอบพระคุณไปยังท่านพ่อครัวแม่ครัวด้วยนะครับ ที่ดูแลเรื่องข้าวปลาอาหารนะครับนะ กับภาพยนตร์สองเรื่องจากเรานะครับเดี๋ยวหนังเรื่องแรกนี้ดูบอดี้การ์ดหน้าหักครับหม่ำจงมก แล้วก็เรื่องที่สองครับภาพยนตร์ฝรั่ง
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกรานนบพระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราพระพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุข สาร จงสฤษดิ์ ดัง ดุจ
กับผลงานหนังกระแปลงยุคใหม่ครับ ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์ ขอทุกท่านมีความสุขจากการชมภาพยนตร์วันนี้ครับ